สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทีมงานทนายกฤษดา จะมานำเสนอในหัวข้อที่ว่าข้อความด่ากันทางไลน์นะครับ จะมีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 390 ฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือไม่ครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย หากว่าด้วยการสื่อสารแล้วเนี่ยสามารถทำได้โดยสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลทั้งหลายแหล่นะครับ นี้เมื่อเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีอารมณ์ซึ่งกันและกันเนี่ย ซึ่งเป็นอารมณ์โกรธนะครับ ก็จะมีการส่งข้อความไปด่ากันทางไลน์ แล้วมีการแจ้งความร้องทุกข์นะครับ ตอนนี้ สำหรับการส่งข้อความด่าทางไลน์นะครับ จะมีความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือไม่นะครับ มีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ อยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา 393 นะครับ บัญญัติว่าผู้ใดดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้าหรือด้วยการโฆษณา ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ตอนนี้มีคำพิพากษาฎีกาหรือความเห็นแย้งนะครับ ที่เทียบเคียงเกี่ยวกับการสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องของพนักงานอัยการนะครับ มีคำชี้ขาดความเห็นแย้งที่ 509/2559 นะครับ บอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้อยู่ต่อหน้าหรือกล่าวข้อความดังกล่าวซึ่งหน้านะครับ ย่อมไม่เข้าองค์ประกอบตามมาตรา 393 นะครับ เพราะบทบัญญัติมาตรานี้มีเจตนารมณ์ในการป้องกันเหตุร้ายที่อาจเข้าถึงตัวได้ นะครับ ทันทีที่มีการกล่าวข้อความที่ดูหมิ่นนะครับ ตอนนี้มีคำพิพากษาศาลฎีกานะครับ ที่เทียบเคียงไว้ก็คือตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 7722/2557 นะครับ จำเลยเนี่ยโทรศัพท์ไปด่าผู้เสียหายและทวงเอกสารขณะเกิดเหตุซึ่งอยู่ห่างไกลคนละอำเภอกันนะครับ แต่จะเป็นความผิด ตามมาตรา 393 ได้เนี่ยจะต้องอยู่ซึ่งหน้านะครับ ดังนั้นเนี่ยการกระทำของจำเลยจึงไม่เข้าองค์ประกอบฐานดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับ สรุปนะครับ การด่ากันทางไลน์นะครับ ไม่เป็นความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้านะครับ เพราะผู้กระทำเนี่ยไม่ได้อยู่ต่อหน้าผู้เสียหายนะครับ จึงเป็นการกระทำที่ไม่เข้าองค์ประกอบ ของความผิดตามมาตรา 393 นะครับ ซึ่งเป็นไปตามหลักการตีความที่ว่ากฎหมายอาญานะครับ ต้องตีความโดยเคร่งครัด สรุปสั้นๆก็คือไม่ผิดนะครับ หากท่านมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับการฟ้องร้องคดีความเกี่ยวกับการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทนะครับ สามารถปรึกษาทีมงานทนายกฤษดาได้นะครับ ที่เบอร์โทร 089-142-7773 นะครับ หรือ ไลน์ ID @lawyer.in.th นะครับ ฝากติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ